สวัสดีครับ วันนี้ผมจะปามาผ่อบรรยากาศการเก็บมะเขือส้มของพี่น้องบ้านมูเซอ อำเภออมก๋อย จังหวัดเจียงใหม่นะครับ วันนี้ก็มีละอ่อนน้อยมาตวยนะครับ ละอ่อนน้อยก็จะได้เฮียนฮู้เอ่อวิถีชีวิตการเก็บมะเขือส้ม วิถีชีวิตของเกษตรกรของอ่าป้อแม่ตัวเก่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ละอ่อนบ่ได้ไปโรงเรียนกันนะครับ ก็จะมาช่วยป้อแม่ทำมาหากินนะครับแหมอย่างหนึ่งก็คือจะเยียะให้ละอ่อนเนี่ยมีภูมิคุ้มกันในตัวตัวนะครับเนาะสำหรับราคาบะเขือส้มนั้นช่วงนี้ราคาค่อนข้างต่ำนะครับอยู่ที่กิโลละประมาณแค่หกบาทเองนะครับอ่าบ่แน่ใจว่าวันนี้จะลดลงเหมก่อนนะครับเนาะแต่ว่าเป็นราคาที่ถือได้ว่าขาดทุนเลยทีเดียวนะครับชาวบ้านก็เอ่อได้รับราคานี้มาโอ้ถือว่าขาดทุนขนาดเลยนะครับเนาะสำหรับการปลูกการเก็บเกี่ยวการบำรุงรักษานั้นชาวบ้านเปิ้นอ่าดูแลรักษาอย่างดีเลยนะครับ ตั้งแต่ก่อนที่จะปลูกการบำรุงดิน รวมไปถึงการปลูกแล้วดูแลรักษานะครับ แล้วก็การเก็บเกี่ยวนะครับเนาะชาวบ้านเปิ้นให้ความสำคัญทุกขั้นตอนเลยนะครับ แต่ว่าพอหันราคาปุ๊บก็เนี่ยฮือนะอ่าน้ำตาตกในเหมือนกันนะครับเนาะการเยียะการเกษตรของชาวบ้านนั้นต้องแบกรับความเสี่ยงนะครับบอกว่าเกษตรกรที่อื่นหรือว่าที่นี่นะครับต้องแบกรับความเสี่ยงในเรื่องของหลายปัจจัยเลยหลายอย่างเลยนะครับบอกว่าจะเป็นเรื่องของราคาน้ำมันราคาปุ๋ยราคายาต่างๆนะครับ รวมไปถึงเอ่อราคาที่เราต้องจ้างคนอื่นตัวนะครับเนาะชาวบ้านเนี่ยต้องแบกรับความเสี่ยงในเรื่องนี้ตัวนอกจากนี้เนี่ยยังต้องแบกรับความเสี่ยงในเรื่องของฝนฟ้าอากาศตัวนะครับ บางทีดินสไลด์กาน้ำท่วมกาเนาะก็น่าเห็นใจชาวบ้านชาวเกษตรกรของเรานะครับเนาะแต่เมื่อมาฮู้ราคานั้นก็เนี่ยฮือน้ำตาตกในนะครับเศร้ากว่าเดิมนะครับเนาะบ่ฮู้ว่าที่อื่นราคาตะใดราคาตะอี้ก่อนหรือว่าราคาเยอะกว่านี้ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ